Space Wave เมื่อกี้มาลาแห่ง Doctor Strange นี่ไงคำนวณหลายคนอาจจะยังไม่เชื่อทุกคนว่าฟูดีเนี่ยสามารถวิวัฒนาการร่างเมล่าเมกาได้เลยทันทีเลยนะทุกคนเอานะ3 2 1นี่ไงฮะทุกคนโอ้โหมาแล้วฮะเมกาฟูดีของเรานั่นเองนะ เป็นแป๊บเดียวนะฮะทุกคน <laughs> นะขอรับเพจก่อนแป๊บนึงโอเค
Okay.
ป้าทำการไปเล่นเมกาฟูดีที่พัฒนาล่ามาดีกว่านะ หย่อนะทุกคนเราทำการสุ่มหาเรียบร้อยแล้วนะวิชาก้าวพริบตาช่วงยิงยิงซิงไม่เอาดีกว่าขี้เกียจต่อฮะ <laughs> ต่อเยอะไม่ได้ทุกคนพื้นที่ไม่พอมาทำการเริ่มเลยกันนะ2ตัวก็พอแหละแรก โอเคฮะมาละจังหวะนี้โห มาปุ๊บได้ ulti ปั๊บ สุดยอดเลยฮะทุกคนเดี๋ยวว่าเราเก็บไว้ก่อนเนาะเพราะ ulti อ่ะ มันต้องไว้ท้ายๆมาเป้าหมายไว้ให้พุ่งชน Metal Spike นะท่าแรก ในการใช้พลังจิตใส่ช้อนนะทุกคนแล้วก็ทำการปาใส่ศัตรูเนาะ Sky Attack ไปโอเคมา
Okay.
โคจะมาโจมตีขึ้นนะมาไม่ใช่ดิปล่อยน้ำมาอันนี้คำรามมาเนาะแล้วก็ต้นไม้ผี นะครับแล้วพูดดีเล่าก็ลดลงไปนิดนึงนะ Square Fire โอเคก็ท่าที่2เนี่ยคือ Beam Ray นะทุกคน ในการใช้ช้อนทั้งหมด5อันนะทุกคนในการยิงเลเซอร์เนาะ5หรือ6อันไม่รู้เหมือนกันนะ ก็จะมาพุ่งชนมาเป้าหมายไว้ให้พุ่งชนแล้วก็ล้มไป1ทีนะ แล้วก็ตีมาฮะว่าติดเครื่องหมายโกด มา Metal Spike โหแทบไม่เข้าเลยเหรอ Sky Attack ไป ในงานบินเฉียวไปฮะแล้วก็ Metal Spike หนึ่งที่ เอ้ยมันตายยากโอเคตายแล้วเนาะ มารอบต่อไปเนี่ยได้เห็น ulti แน่นอนนะทุกคน มาไหนดูซินี่คือมิวเหรอมิวกับเซิร์ฟเฟิร์สอะไรไม่รู้มาอันนี้เนี่ยเพิ่ม special attack 15% โอเคทุกคนมาได้เวลา ulti แล้วมา Space Wave Space Wave โอ้โห1,200,000เลยเหรอโอ้โหหิน3ตัว อย่างนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้เลควาซ่าเป็นหินได้ก็ถือว่าจบเลยแล้วเนี่ยนี่ถือว่าความคิดดีนะแต่ว่า ulti มันนานไงมา Square Fire ก็ถือว่าเป็นเหมือน Doctor Strange เนาะนั่นแบบเป็นการเวลาเลยวันนี้พลังจิตวันนี้นะ
Okay.
มา คนนี้เราแสงไปหน่อย ปิ้ว โอเค600,000 damage ฮะแล้วก็ Beam Ray ตายฮะทุกคนโอเคมาอีกสักรอบหนึ่งฮะมาจริงๆ ulti ของเมกาพูดีเนี่ยมันมีให้เห็นตามด่านทั่วไปนะทุกคนด่านมันมีเยอะแยะเลยทุกคนเมกาพูดีเนี่ย คือผมเคยเห็นมัน 2-3 รอบละมาบาชาโมมากับเซอร์ไนท์ มาทุกคนมาเซอร์ไนท์ uppercut ไปโอเคแล้วก็เมกาฟูดีมา Space Wave เมื่อกี้มาลาแห่ง Doctor Strange นี่ไงคำนวณเวลาของโลกแล้วก็นี่ไงแสงแห่งพระธรรม โอ้โห2,200,000เลยเหรอโอเคหิน2ตัวฮะไม่เมทัลนายเป็นหินนายก็ติดเลือดอยู่ดีนะ มา Starfall เอาแสงเลิฟไงโอเคตายฮะสกายแท็กไป เฮ้ยโอเคได้เวลาปิดฉากแล้วนะเมทัลสไปร์ไปฮะ เราจิตถือช้อนมากว้างใส่โอเคโอเคทุกคนนะเป็นไงกันบ้างฮะให้คะแนนตัวละครตัวนี้เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะทุกคน คือผมเจ็บคออ่ะมาพูดเลยเยอะไม่ได้นะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็รีหาตัวละครอื่นไปเรื่อยๆทุกคนแต่ตอนนี้คือผมอยากเห็นสุดก็คือเป็นเซเลบี้นะ อยากเห็นเซเลบี้สุดแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมค่อยรีหาแล้วกัน ไว้เจอเมื่อไหร่รีวิวแน่นอนฮะทุกคนวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับผมขอบคุณที่รับชมฮะ2วันนี้ต้องหาให้เจอ